วันนี้เราจะมาบอกวิธีการชนะในสนามรบนะครับ ง่ายๆครับ แค่เราเลือกการใส่การ์ดนะ เบื่อบางคนยังไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย มีตั้งเก้าสายอะทำไมมันเล่นได้แค่สายเดียวนะ คือว่าตอนแรกมันจะให้เรามาแค่หนึ่งสายฮะ มันจะให้เราเล่น mage ไปก่อน พอเลเวลเรา up ปุ๊บ เราค่อยที่จะสามารถมาเลือกฮีโร่แบบอีกสายอื่นได้อะนะ คือหมายถึงว่าก็เล่นเหมือนเล่นเก็บเวลครับ นี่ฮะ แต่เคล็ดลับมันอยู่ที่ว่าการเลือกการ์ดครับ การ์ดเวท เนี่ย การ์ดของ mage จะมีอยู่ประมาณห้าใบนะฮะ ตอนนี้ที่เล่นอยู่นะ และมี summon อีกมากมายก่ายกองครับ มีทั้งลิง มีทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ไอ้คงไอ้เข้ก็มีมาฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกการ์ดเข้าไปได้นะ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าให้มันสุ่มให้เราอะนี่ฮะ เรากด นี่ครับ นี่ที่ผมทำไว้นะ นี่โดนไปก่อน ลบไปเลย โอเค อ่ะ มาเริ่มใหม่ กดตรงนี้ครับ New Deck ครับ แล้วก็เลือกของเราเองอ่ะ เลือกมานะ เลือกเลยครับ นี่ เลือกเอาสาย เลือก นี่คือข้างบนนี้แสดงว่ามันคือเวทนะฮะ และนี่ และไอ้รูปฟันๆนี่คือ summon ฮะ ช่วยเราได้เยอะฮะ ต้นเกมก็ช่วงแรกๆก็เลือกเอาทัวที่มันเล็กๆไปครับ เนื่องจากว่าคริสตัลมันใช้เยอะครับ ถ้าเราไปเลือกตัวอย่างนี่ฮะ Murloc Raider นะฮะ หรือว่าถ้า Dota ก็ Slark นี่ นี่ครับ พอเริ่มมาพอคูณสองก็เริ่มมีนะฮะ นี่นี่แพนโนแพนด้าก็เอามาฮะเนี่ยครับ ถ้าเปิดมาหลังๆก็จะ damage ก็จะเยอะขึ้นครับ เยอะขึ้นตามลำดับของการ์ดนั่นแหละ นี่และสุดยอดของการ์ดครับ นี่การ์ดใหม่ผมเปิดมาสดๆร้อนๆนี่ฮะ Fat Golem ก็ทั้งถึกทั้งโหดครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ ถ้าเราเลือกการ์ดเสร็จ แล้วเราก็กด done ครับ นี่เป็นการเป็นการ save การ์ดนั่นเอง คือเราเลือกขั้นต้นนะครับว่าเราจะใช้อะไร เหมือนว่าเป็นการวางแผนอะวางแผนอะอ่า นี่ฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปให้ดูเลยโอเค ranking เลยแล้วกัน ก็ตัวที่หมุนหมุนอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะ ถ้าใครงงนะ ก็เป็นการ random สุ่มครับ นี่การ play rank นะ ก็ random สุ่มว่าเราจะเจอใครนะครับ นี่ไงฮะ มาแล้วฮะ เจอวอตตี้เหรอ นี่ไง
Jaina versus Garrosh.
วอริเออร์นั่นเองครับ โอ้โห
Victory or death!
น่ากลัว นี่ครับ เหมือนที่ผมเลือก ที่ผมเลือกไว้ครับ
You asked for it.
ทีเด็ดครับ เปิดก็ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเลือกการ์ดแล้วก็การนำมาใช้ของเรา วางแผนกลศึกบนโต๊ะครับ เปิดวางการ์ดดีจัดเรียงการ์ดแม่น คุณก็ได้รับชัยชนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่
What to do?
โอกาสหน้าฮะสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
To do.